สวัสดีครับ และนี่คือ Vellfire AH20 ที่อัปเกรดแปลงโฉมเป็น Vellfire AH40 ครับ
Chillin' with my man. Yeah. Chillin' with my yeah. Somebody say, hey. Chillin' with my man. Yeah. I'm chillin' with my man. Yeah.
สำหรับด้านหน้าเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงกับแก้มที่เป็นเหล็กขึ้นรูปกระจังหน้า Vellfire AH40 พร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันนะครับสปอตไลท์ AH40 พร้อม Parking Sensor และนี่คือออปชั่นเสริมนะครับ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันทรง Kevmannz หล่อซิ่งมากเลย ไฟหน้า Vellfire AH40 สเกล1:1 ตัวนี้จะเป็นลูกแก้ว 3 ดวงนะครับ แยกไฟสูงไฟต่ำพร้อม Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เสียบปุ๊บใช้งานได้เลยไฟไม่โชว์ฝากระโปรงทรง AH40 นะครับ เป็นเหล็กปั๊มขึ้นรูป รูน็อตตรงรุ่นกระจกมองข้างทรง AH40 พร้อมชุดกล้อง 360 องศารอบคัน แก้มข้างทรง AH40 เป็นเหล็กปั๊มขึ้นรูป รูน็อตตรงรุ่น สามารถขันน็อตใส่ได้เลย
Chillin' with my man. Yeah. Chillin' with my yeah. Somebody say, hey. Chillin' with my man.
คิ้วโครเมียมรอบคันทรง AH40 ว่าภาพรวมของชุดคิ้วโครเมียมเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นสำคัญของตัว AH40 เลยนะครับ เริ่มจากด้านข้าง ตัวนี้เนี่ยจะมีโลโก้ Alphard หรือ Vellfire ตัวแท้ที่เราเบิกมา พร้อมกับชุดคิ้วโครเมียมประตูหน้านะครับวิ่งยาวไปตรงนู้นนะครับ วิ่งยาวขึ้นไปที่ประตูสไลด์ แล้วก็ไปที่แก๊ปหลังคา นอกจากชุดคิ้วโครเมียมที่สวยงามแบบ AH40 แล้วเนี่ย อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของโปรเจกต์นี้ก็คือว่าเป็นประตูสไลด์ทรง AH40 นี่เดี๋ยวจะพามาดูการทำงานของมันนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนประตูสไลด์แล้วเนี่ย เราจะย้ายอุปกรณ์เดิมทั้งหมดด้านในเนี่ยเข้ามาใส่ที่ประตูใหม่ ก็จะมีตั้งแต่กระจกเซ็นเซอร์ สวิตช์เปิดกระจกต่างๆ แม้กระทั่งแผงประตูเนี่ยย้ายทุกอย่างของเดิมมาใส่หมดเลยทำให้ประตูใหม่บานนี้เนี่ยใช้งานได้เหมือนเดิม 100% เลยครับ อีกทั้งยังมีชุดแต่งสเกิร์ตข้างรอบคันด้วยนะครับทรง Kevmannz ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตซิ่งขึ้นเยอะเลย และนี่คือภาพรวมของด้านหน้าและด้านข้างนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกัน สำหรับด้านในเนี่ย คันนี้มีการเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นตัวใหม่เป็นทรง GR ตัวฟอนต์ Android ขนาด 15 นิ้วทรง AH40 ด้วยนะครับ ที่มาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคัน ส่วนตัวนี้จะเป็นคอนโซลกลางที่พักแขนนะครับ จะมาพร้อมกับช่องเก็บของที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีพอร์ตชาร์จนะครับ USB 3.0 เนี่ยถึง 6 พอร์ตด้วยกัน มาเริ่มที่ไฮไลท์ด้านหลังของ Vellfire AH40 กัน จุดเด่นและไฮไลท์ด้านหลังของ Vellfire AH40 เนี่ยคือการที่เราใช้ไฟแท้ใส่เข้ามาโดยที่เรามีการสร้างฝาท้ายใหม่ยกบานเลย กันชนท้ายสเกลแท้1ต่อ1เข้าไป และยังมีการสร้างตัวชิ้นนี้นะครับเป็น curve ด้านข้างเว้าโค้งลงมาต่อที่กันชนเลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ยังมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันทรง Kevmannz จะมีครีบตัดอากาศทำให้รถดูสปอร์ต racing ขึ้นมากเลย ชุดไฟท้าย Vellfire AH40 แท้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้แท้ทุกอย่าง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยววิ่ง จะมีไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟถอย การทำงานค่อนข้างจะสวยงามนะครับทำให้รถดูหรูหราและก็ทันสมัยเหมือนรถใหม่ออกโชว์รูมเลย Vellfire AH20 อัปเกรดแปลงโฉมเป็น Vellfire AH40 แบบนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 350,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อเราได้ทาง Facebook นะครับ Kevmannz Thailand หรือโทรมาที่ 0818194340 นะครับ และท่านยังสามารถติดตามผลงานของเราได้ในทาง YouTube Channel นะครับ Kevmannz Media นะครับ